ขยับไปเรื่องของ Netflix กันบ้างค่ะ เปิดให้เล่นเกมแล้วนะคะ บนระบบ Android Netflix ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ก้าวไปข้างหน้าอีกแล้วค่ะ กับการรุกเข้าไปตลาดเกมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ ห้า เกมแล้วนะคะ บนแอป Netflix ในอุปกรณ์ระบบ Android นะคะ เกมทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีการเก็บเงินเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีโฆษณา ไม่มีการซื้อสินค้าในเกมเพิ่มเติม ซึ่งสามารถเล่นได้ในบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แต่ว่าตอนนี้นะคะก็เล่นได้เฉพาะระบบ Android เท่านั้น ใครที่ใช้ iOS เนี่ยก็ต้องอดใจรอกันอีกสักนิดนึงค่ะ Netflix เนี่ยเขาก็มีการทดสอบเกมบนระบบ
อืม
Android ในประเทศโปแลนด์แล้วนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ เป็นเกม Things หนึ่งเก้าแปดสี่ หรือว่า Stranger Things ทรี นะคะ แล้วก็ไอเกมพวกนี้นะคะ ก็อ้างอิงมาจากซีรีส์สุดฮิตของ Netflix นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีอีก สอง เกมค่ะ ก็คือเขาก็ยังมีการขยายทดสอบไปที่ประเทศสเปน แล้วก็ประเทศอิตาลีในเดือนกันยายนที่ผ่านมา อีก สาม เกมก็คือ Shooting Hoops Teeter Up แล้วก็ Card Blast นะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับซีรีส์ใดๆเลยบนแพลตฟอร์มของ Netflix ค่ะ พี่หนุ่ย
แหม จะบอกว่าใช้ฟรีก็ไม่กลาย เพราะว่ามันคือ
<chuckles>
ต้องสมัครสมาชิกจ่าย Subscribe ก่อนนะ ถึงจะเข้ามาอยู่ในคลังเกมส์นี้ได้นะครับ
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าแปลกนิดหน่อยที่ไปเริ่มกับ Android ก่อน เพราะว่าโดยปกติเนี่ยนักพัฒนาจะชอบเริ่มกับ
ค่ะ
iOS ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้สาวก
ค่ะ
Android ได้เฮนะครับ การเลือกเกมนะครับ อ่า ก็เข้าไปที่ อ่า แอป อ่า ขออภัย Google Play Store นี่แหละนะ คุณก็ไปดาวน์โหลดมา
ค่ะ
คือตัวแอป Netflix เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหน้ากากในการเข้าสู่เกม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่หน้า Google Play Store นะครับ ถ้าเปิดบน iOS แล้วก็จะวิ่งไปที่หน้า App Store แล้วก็เริ่มเล่นเกมบนแอป Netflix ได้โดยตรง มันจะมีการดาวน์โหลดเพิ่มอะว่าง่ายๆนะ มีส่วนเสริมเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวรอดูตัวจริงแล้วกัน หลังจาก Netflix
ค่ะ
ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับ ในบริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์และซีรีส์กับผู้ชมทั่วโลก การรุกเข้าตลาดเกมในครั้งนี้ก็เป็นการขยายฐานผู้ใช้ของ Netflix ให้มากขึ้นนะ นี่กะจะกินหมดจริงๆนะ Reed Hastings เก่งมากนะผมไปมาแล้ว
ค่ะ
พื้นที่เนี่ย ตึกเนี้ยอยู่ใน แอลเอ แล้วก็ที่ Los Gatos อ่า
อืม
ต้องบอกว่านี่เป็นผลพวงจากการไปซื้อกิจการเกมมา คือก่อนหน้านี้ Facebook เนี่ย
อืม
take over Studio Game แล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง
ค่ะ
สรุปไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ปรากฏเป็นจริงนะครับ
อืม
Netflix Games มาแล้ว อีกหน่อย Netflix ก็น่าจะเป็น store เกมที่ยิ่งใหญ่มากอีกหนึ่ง store เพราะว่ามีผู้ใช้ณขณะนี้มากกว่า สามร้อย ล้านรายทั่วโลกนั่นเองนะครับ แบบจ่ายเงินด้วยนะ อ่า
ค่ะ
เราจะไปบอก อุ้ยยังน้อยกว่า Facebook เยอะ เฮ้ย อันนี้จ่ายเงินนะ คนละสิบกว่าเหรียญเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นบริการที่อุ่นหนาฝาคั่งมากนะครับ ณ ขณะนี้ เพียง Squid Game เรื่องเดียวที่เป็นซีรีส์ดังที่สุดในโลกจากเกาหลีเนี่ยนะ เพิ่มมูลค่าให้กับ Netflix อีก สองหมื่นหกพัน ล้านบาท
อืม
สี่สิบเท่าจากทุนสร้าง โอ้โห รู้งี้สร้างหนังเองซะก็ดีกว่าตั้งแต่แรกไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ฮอลลีวูดมา
ค่ะ <chuckles>
นี่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาล่อก่อนไง มาทำให้คนที่รู้จักหนังดังๆแล้วเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ
อืม
หลังจากนั้นเขาเริ่มสร้างเองจาก Data Driven เขาเอา Data มา Analytics ทั้งหมด แล้วรู้ว่าคนเนี่ยดูหนังแนวไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็ไปลงทุนสร้างแนวนั้นครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเขาสร้างทุกแนว แต่เขาลงทุนกับแนวที่มีคนดูมากมากกว่า ก็เลยทำให้เกิดคุณภาพการผลิตที่ดีกว่านั่นเองนะครับ